Hashtag dot.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปนาแห้วกัน
แต่ว่าเราจะไปวัดอะไรก่อนนะคะ
วัดสักเลยวัดอะไรเนาะเนรมิต ยายก็ไม่รู้เรื่อง มันมีพระธาตุแล้วก็วัดเนรมิตไง โอเค
นี่ค่ะเอาไปเอามานะคะ มาวัดพระธาตุศรีสองรักแทนค่ะทุกคนก็เป็นวัดเก่าแก่นะคะ ของที่อำเภอด่านซ้ายค่ะ เป็นวัดศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็คุณแม่อยากมานะคะแล้วก็มากันค่ะนี่นะคะ ก็เป็นบรรยากาศภายในวัดนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเดินขึ้นบันไดเข้าไปนะคะ ด้านบนค่ะ และที่สำคัญนะคะกฎอย่างหนึ่งของที่วัดนะคะก็คือไม่ควรใส่เสื้อสีแดงนะคะ เพราะว่าเขาห้ามเลยค่ะ ห้ามใส่เสื้อสีแดงเข้าไปที่บนพระธาตุนะคะเนี่ยค่ะ วันที่ไปก็ฟ้าใสมากเลย อากาศดีมากเลยค่ะ แต่พอไหว้เสร็จฝนตกเลยค่ะทุกคนนะคะ อันนี้ก็ก่อนขึ้นไปนะคะ ก็หยิบดอกไม้ธูปเทียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนขึ้นไปข้างบนจะมีอยู่ที่ทางซ้ายมือนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นศิลาจารึกโบราณเลยค่ะทุกคนเป็นแบบภาษาโบราณเลยนะคะโอ้โหยังแบบมีความสมบูรณ์มีความเห็นแบบเป็นตัวหนังสือแบบชัดเจนอยู่เลยนะคะและนี่นะคะก็ได้เวลากลับแล้ว